ใหญ่ปู่ย่าตายายครับ
อุ้ย
อ้ายเอื้อย ผู้เสียชีวิตลงไปครับ
โตลงไปนี่มันสิบ่แหบบ่นี่
ลูกหลานนี่ผู้เฮาสร้างน้ำทำบุญนำ
<laughs> อุ้ยตัวนี้แฮงบักใหญ่
ให้เขียนชื่อลงใส่ครับมีหม้อรองรับอยู่เด้ออยู่พุ่นก็มี
เนาะ
อยู่พุ่นก็มี
มาโพดแท้
เพราะฉะนั้นก็ประชาสัมพันธ์ให้ญาติธรรมทุกท่านที่เดินทางมา
อืม ป้าอุ้ยตอนนั้นโตบักใหญ่หนึ่ง
ร่วมบุญได้รับทราบกันครับ เขียนรายนามลงไปว่าเฮาสิอุทิศให้ผู้ใดแน่
นี่แหละ
มื้ออื่นก็เป็นมื้อเพิ่นสิทำการชักหมึกหาให้เพราะว่าบุญ
แหละ ฮะ เออ
ปริวาสกรรมครับตามประเพณีในสปปลาวอีสานเราสร้างไว้ว่าเป็นบุญ
ปลาปากนี่บ่ ปลาปากปลาอีหยังบัด
สืบทอดหาบรรพบุรุษครับ ที่ปู่ย่าตายายพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาญาติพี่น้องที่ ล่วงลับไปแล้วครับ ให้เขียนชื่อไว้ครับมื้ออื่นก่อนการสิทำพิธี
<laughs>
ขึ้นบ่ได้ดอก
ทางร้านก็เตรียมพิธีอุทิศส่วนกุศลให้ศพ
อุ้ยตัวนี้แฮงใหญ่
ครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้องเตรียมเด้อครับ
บ่แม่นคุยนอก
เตรียมแล้วอยู่ไสเตรียมแล้วเอาลงใส่หม้อนี่ละครับลงใส่หม้อไว้ครับ
อื ม
สำหรับ ญาติพี่น้องครับ
โอ้ตั้งพุ่นก็มี
ที่เดินทางมา เพราะว่าบุญปริวาสกรรมเป็นบุญสืบต่อหาบรรพบุรุษในส่วนหนึ่งครับ
ปวดตั้งแต่ปานนี้ มีแต่ปานนี้เหรอ
เฮาอาศัยเนื้อนาบุญจากพระสงฆ์องค์ใหญ่ครับ
ยังบ่ทันแล้วว่ายังสิเข้าไปวัด
เห็นเลยดิ โอ้ยดอก เตี้ยตลอดเจ้า องุนมาพี่มาพี่อย่าไปกวนไปหน่อยมาพี่ มามามา อุ้ย เอางุนมานี่มานี่
มันยืนบ่ได้จัง
มาพี่มาพี่หน่อยมาพี่ สอนกันกับเพิ่นมาพี่
พระสงฆ์นี่ เป็นเนื้อนาบุญของ โลกครับบ่มีมาผู้อื่น
อุ้ย
เล่มตัวใหญ่แล้ว
จะดีกว่าพระสงฆ์ก็ได้
ต้น
เพราะฉะนั้น
นี่บ่อย่าไปโตลงนี่เด้อนี่ <laughs> โตลงนี่ปลาขึ้นบ่ได้
เฮาจำไว้ส่ำนั้นนะครับ พระสงฆ์นี่มีบุญเป็นเนื้อนาบุญ
ครับ
ตายเลย
เพราะฉะนั้นแสดงว่าพระสงฆ์นี่มีความสำคัญในหนึ่ง
โอ้ย ปลายังว่าตัวใหญ่
วัตถุอื่นก็ต้องอาศัยพระสงฆ์องค์เจ้าคือกันเป็นผู้ประกอบทำศาสนพิธีให้
ใหญ่เนี่ยนี่แซ่บ
เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญควรแก่กับพระสงฆ์องค์เจ้า
ฮะ ปลาจระเม็ด มาครับเอามัน
เพราะเฮาทำบุญเฮาก็ทำบุญกับพระสงฆ์องค์เจ้า
มันคือปลาอีหยังปลาจระเม็ด
บ่ว่าสิเป็นบุญกองบวชกองพดบุญกฐินบุญ
เจลาเม็ดมันตัวสีเหลืองๆ
บัดจระเม็ดเหลืองก็มี
หยังก็แล้วแต่ ก็อาศัย บุญญา บารมีของพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยเป็นผู้เป็นสะพานบุญให้กับ
บ่กล้าเขามาไก่หรอกแต่ว่ามัน
เฮ้ย
มันเป็นแก่งของมันเลยนะ
ญาติพี่น้อง
มันมาเป็นหมู่
แบบ
เพราะฉะนั้น
เลย
แบบบ่ย้าน
พี่น้อง
แบบ
หยังเลยเนาะ
เดินทางมาครับอยาก
บ่ย้านเลยนะหมู่มันตัวใหญ่ไง ซุ่มน้อยๆเด้หากินน้ำฝั่งเขาไก่มันบ่
เขียนได้น้ำผู้ไหว้ส้นหรือว่า
อืม
ได้เด้
ผู้ตายไปนี่ก็ไปเขียนได้ครับสองจุด
หรือว่าเพิ่นสิมาโฮมแต่อยู่หม้องนี้หรือว่ามีทั่วหนอง
จุดหนึ่งก็คือหน้าศาลา
โอ้ฮาวานลงมัน
ทั่ว
ปฏิบัติธรรม
ก็มา วานวาน
ที่เห็นนั่ง
พูดเด้
ก็สิมีเพิ่นวานหมองนั้นก็ไปหมองนั้น
ประชาสัมพันธ์อยู่นั่น จุดที่สองก็คือครับกองเมตการครับตรง
บ่น่าน่าจะมาโฮมอยู่นี่เนาะ หรือว่ามีไปทั่วหนอง
มีทัวร์ด่ะฮาวานตรงไหนก็ไปตรง
ที่ป้าย
อืม
นั้น
ที่พี่น้องไป
โอ้ ถ้าว่ามีทั่วหนองมันสิโอ้ยเนาะ
ได้ไปร่วมทำบุญอยู่หันครับ
มีทัวน้อง
หันกันอยู่หันไปเขียนอยู่หันก็ได้ครับ
มีทัวน้องวาน มาแต่ขั้นวานถ้าพุ่นมันก็ขึ้น
อืม
ถ้าว่าคนมาหลายขาดกันมาก
กันล่อๆใกล้นั่นก็ไป
มาเบิดแล้วก็สิมาแต่หม่องนั้นมันเคยมากินติ
ก็มาเขียนอยู่หันก็ได้ครับ เขียนคือผู้ว่า
อืม
โอ้ไปกินหม่องไผหม่องมัน
ไหว้ส้น ผู้ตายไปแล้ว
ถ้ามีคันวานทั่วโห
ปลาหลายค่ะ
เขียนคือพ่อใหญ่ใหญ่
มันก็สิไปเบิด มันสิมีอยู่ทัวนั่นล่ะแต่บ้านมองนั่นปลาแถวๆใกล้ๆนั่นมันก็
ญาติพี่น้องปู่ย่าตายาย ผู้เฮาเคารพ
เออ
จะลง
นับถืออยากอุทิศส่วนกุศลให้
แต่ว่าเคยกินหม่องใด
ปะเรา โอ้ยเฮามา
มื้ออื่นเพิ่นก็สิประกอบพิธีครับ
รบกวนเพิ่นบ่จักเนาะ
สำหรับเรื่องผ้าไตรนี่
ฮะ
ทางเจ้าสำนัก
คุณ คุณแม่ขาว หนาวอยู่บ่คุณแม่
เป็นมติกับอาจารย์เจ้นอาจารย์เจ้นว่าก็ยังรับอยู่คือเก่า
หนาวใช่ไหมล่ะวะ
มันไก่
ครับ
ใกล้น้ำเนาะ
ทางพระสงฆ์องค์เจ้ายังเป็นสะพานบุญคือเก่าอยู่
โอ้
ไก่น้ำไอ้น้ำขึ้นเนาะ
ในการสื่ออัฐบริขารถวาย
อันอยู่ในเต็นท์น่ะบ่หนาว แต่ว่าถ้าอยู่นอกเต็นท์
พระคุณเจ้า ที่เป็นพระปริวาสเนี่ย
แม่นอยู่นอกนี่หนาว
เออ
มาร่วมได้ครับ
แล้ว หลายอยู่ในนี้สาวขึ้นมาจะ
กองในการให้นำประชาสัมพันธ์
เนาะ
ไหนล่ะ
อยู่นี่แหละครับสื่อผ้าไตรครับ
มาแต่บ้านนาอุดมค่ะ
ร่วมเป็นเจ้าภาพสื่อผ้า
คุณพ่ออุดรบุญไพโรจน์เด็กชายวชิรวุฒิชมพู่เกตคุณคุณยายแก้วศรีหา
หายบ่
เดี๋ยวจักหน่อยก็เมื่อแล้วจักหน่อยก็เมื่อ
งาม พร้อมญาติและบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วและเจ้ากรรมนายเวรนี่ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคน
จักหน่อย จักหน่อยก็เหมือน นี่บ่ ปาดมันอยู่ไกล
ที่มีความร่วมบุญในงานปริวาสกรรมวัดป่าสาบรรณหใหญ่ในมื้อนี้ขอบุญกุศลทั้งหลายที่คณะครูบาอาจารย์ได้ประพฤติได้ปฏิบัติมาขอ
เจ้าบักหลายนี่เห็นบ่ บ่ทันแล้วบักหลาเพิ่นบ่ทันแล้ว
อืม
บุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นจงไปปกปักรักษาคุ้มครองให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ
เพิ่นแล้วแม่ก็สิเมื่อแล้วจักหน่อย
ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความคิดสิ่งหนึ่งปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยสุจริตธรรมขอความคิดนั้นความปรารถนานั้นของท่านทั้งหลายจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จมีที่ทุกสถาน
แม่ยายน้อยก็มานำกันไปหาเราอยู่ไส
ในการทุกเมื่อจงทุกท่าน
ก็
ในโมทาน ในโมทาน มีส่วนได้ในกุศลผลบุญทั้ง ของเจ้ากรรมนายเวรและเทวา ขอ ท่าน พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
ด้านหน้า ศาลาปฏิบัติธรรมก็ดีหรือว่าจะเป็นที่กองอำนวยการก็ดี ที่เห็นอยู่มีหมอมีหยังมีโอมีไห
อืม
อ่าอันนั้นคือ
เราลืมข้าวบ่จ๊ะ
อ่าตั้ง จุด
อืม
บังสุกุล
เด็กหน่อยนะต้องเพียงจะก็ผู้ใหญ่ ย่างไปหาหมอ
แม่ จะมาเพิ่มพื้นพื้น